พวกเราก่อนหลับก่อนนอนก็ให้สวดมนต์ไหว้พระก่อนเด้อ ขอให้เอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์น้อมเข้ามาในใจของพวกเรา ก่อนจะนอนก็ เพราะว่าเวลาของเราก็ทำงานมาทั้งวัน บางทีก็ไม่ค่อยได้มีเวลานึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอให้เรานึกถึงก่อนนอน มีการไหว้พระสวดมนต์ก่อน แล้วก็นั่งสมาธิสัก 4-5 นาที วันหนึ่งเรานั่งสัก 4-5 นาที หลายๆ วันเราก็ได้เยอะเองแหละ หลายๆ เดือน หลายๆ ปี จิตใจเราก็จะน้อมเข้าหาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ น้อมเข้ามาอยู่ในใจของเรานี่แหละ ก่อนหลับก่อนนอนก็นั่งภาวนา เอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์น้อมเข้ามาที่ใจของเรา ให้มีความสงบร่มเย็นก่อนหลับก่อนนอน สวดมนต์ไหว้พระ พวกภูมิเทวดาทั้งหลาย เขาจะได้ปกป้องรักษาพวกเรา เวลาหลับเวลานอน แผ่เมตตาไปทั่วสารทิศ ให้มีจิตเมตตา ให้มีใจเป็นทาน ให้มีใจเป็นศีล ให้มีภาวนาอยู่ในใจ การภาวนาก็คือสังเกตความบกพร่องของพวกเราเอง ของตัวเราเองว่าเราบกพร่องตรงไหน ก็เรียกภาวนา การสังเกตความบกพร่องของตัวเอง การเจริญความเมตตาก็คือให้ใจมันมีความเมตตา จะได้ไม่มีความอาฆาตมาตร้ายกับสัตว์ทั้งหลาย กับคนอื่น มีใจโอบอ้อมอารี มันเป็นอาภรณ์ เป็นเครื่องประดับ เป็นเครื่องป้องกันภัยทั้งหลาย ความเมตตาไปอยู่ที่ไหน พวกภูมิเทพเทวดาเขาก็รักจิตคนที่มีความเมตตา ไปที่ไหนมันก็เย็นไปหมด กับแม่น้ำละ ถ้าจิตที่มีเมตตานะ ไม่เหมือนจิตที่แข็งกระด้าง จิตที่มีแต่ความโลภความโกรธ ไปที่ไหนก็ร้อนเป็นไฟไปที่นั่น จิตถ้าคนจิตที่มีเมตตาไปนั่งที่ไหน ที่นั่นก็เย็น ที่นั่นก็เย็น เรามีความเมตตามากๆ เราก็อยากจะทาน ทานบ่อยๆ เราก็เป็นศีล ศีลอยู่ในใจ นานๆ เข้า จิตมันก็รวมเข้ามาเป็นสมาธิเองแหละ ไม่ต้องไปสรรหาที่ไหน ทานศีลภาวนามันก็อยู่ในตัวเรานี่แหละ พระพุทธเจ้าก็อยู่ในตัวเรานี่แหละ หาให้เจอ พระพุทธเจ้าท่านไม่ไปอยู่ที่ไหน อยู่ที่ตัวเราแหละ ไม่ได้อยู่ที่รูปนั้นรูปนี้หรอก อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละ พวกเราฝึกหัดเอาเด้อ ก่อนหลับก่อนนอน อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนเด้อ วันนี้ขอฝากไว้แค่นี้แหละ ขอเจริญพร